สวัสดีค่ะพี่น้องตอนนี้แอนก็อยู่กับน้องปลายนะครับพี่น้องน้องมาฮอดหมู่บ้านนี้ตอนช่วงค่ำๆเนาะพี่แอนก็มี แลงๆเนาะแลงๆเฮ็ดหัวอยู่คุณพ่อมาส่งพี่น้อง พ่อมาส่ง กะแอนก็ถ่ายแวบๆแวบๆก็มีพี่น้องมาคอมเมนต์อยู่ก็แบบว่ามีบางคนว่าอยากให้กำลังใจน้องปายนู่นนี่นั่นนะคะก็ผู้ใดอยากเป็นกำลังใจให้น้องก็ทักหาน้องส่วนตัวก็ได้หรือว่าทักมาทางช่องทางของแอนก็ได้นะคะก็ มีคนมานี่ล่ะในคอมเมนต์ตอนไลฟ์สดเนาะก็เห็นน้องปายแวบๆอยู่ก็นั่นล่ะพี่น้องก็ ฝาก ให้กำลังใจน้องปายนำเนาะวานพ่อมาส่ง ช่วงแลงๆอะขี่รถหยังมา
มอไซค์
มอไซค์พี่น้องไกลบักคักประมาณ100กว่ากิโลเนาะคุณพ่อมาส่งล่ะมานั่งพักแป๊บหนึ่งคุณพ่อก็กลับบัดทีนี้ก่อนสิกลับน่ะ เปรยๆพี่น้องก่อนคุณพ่อสิกลับคุณพ่อไปนั่งเล่นนำพวกแอนนี่ล่ะไปนั่งเล่นกับแอนกับคุณครูก็เลยซิมว่าฝากดูแลน้องปายแหน่เด้อพ่อก็บ่มีตังค์บ่ได้เอาเงินไว้ให้น้อง ก็นั่นล่ะก็เลยอยากมาบอกน้องปายว่าถ้าเกิดขาดเหลืออิหยัง ก็บอกซุมครูซุมพี่ก็ได้คันเทื่อช่วยเหลือกันได้เราก็ช่วยเหลือกันเนาะก็บ่อยากให้แบบว่าเจ้าของขาดเหลืออิหยังบ่มีล่ะเก็บไว้ผู้เดียวจั่งซี้แหมก็ พี่แอนฟังพ่อเว้าแล้วครูก็เลยเว้าสู่พี่แอนฟังก็เลยบอกว่า ก็เลยอยากมาก็มานี่ล่ะมาถามน้องก็เลยอยากบอกน้องนำผ่านคลิปบอกว่าถ้าเกิดมีอะไรขาดเหลือพอที่แบบว่าไม่เหลือบ่ากว่าแรงก็บอกได้เดี๋ยวพี่แอนช่วยพี่แอนก็ช่วยได้นะถ้าไม่มีอะไรก็บอกครูก็ได้ นั่นล่ะ ก็นี่ล่ะก็เป็นกำลังใจให้น้องนะคะทุกคนก็สิเห็นน้องปายแล้วน้องปายก็มาออดิชั่นตอนไปงานแหน่พี่แอนก็จำได้เนาะที่อยู่โคราชใช่ไหม แอนก็จำได้พี่น้องก็จำได้นั่นล่ะพี่น้อง ทักทายมาอยู่ ก็ น้องปายมาอยู่แล้วก็ขอให้แบบว่า ขยันซ้อมเนาะแบบว่า บ่ได้จำเป็นว่าต้องเป็นนักร้องแม่นบ่คือมานี่คือมาร้องเล่นเต้นรำได้ด้วยหมดใช่ไหมให้เฮ็ดหยังก็เฮ็ดไปก่อนเนาะ แบบแต่เสียงร้องอะพี่แอนรู้อยู่ว่าร้องเพลงลูกทุ่งเพราะมากนะพี่น้องก็น้องปายอยากฝากอิหยังฮอดพี่น้องบ่
บ่เป็น
เว้าบ่เป็น ก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องนำเด้อพี่น้อง นี่ไงน้องคนนี้ไงลูกที่ไปหมู่เก้าไหมลูก นั่นแหละพี่น้องน้องเว้าบ่เก่งว่าซั่นอยากอายเว้าเนาะนั่นล่ะก็ ฝากช่วยเป็นแรงใจแรงเชียร์ให้น้องปายด้วยเด้อพี่น้องแอนก็มาขอถ่ายคลิปน้องนะคะแบบว่า พอแบบว่าครูเว้าสู่ฟังแล้วก็เป็นเอ้า อีหลีบ่จั่งซี้นะแบบว่าแต่นี่ก็แบบว่าถือว่าไกลมากเดะขับมอไซค์มา100กว่ากิโลโคราชเนาะโคราชมหาสารคามบ่แม่นไกลๆเดะพี่น้องแต่ขอนแก่นก็เมื่อยก้นบ่แรงแล้ว พี่แอนได้ยินโอ๊ยป๊าขี่มอไซค์มาแบบว่าความตั้งใจของเราน่ะเนาะความตั้งใจ แบบว่าคือ มันได้คิดว่าสิมาแล้วก็เลยอยากมา อยากมาอยู่แล้วก็ขอให้สมหวังเด้อขอให้น้องปายสมหวังขอให้มีคนฮักหลายๆก็หลายอยู่ดอกตามที่มีคอมเมนต์มานะคะก็นี่ล่ะแอนก็เลยอยากมาฝากพี่น้องผู้ใดอยากเป็นกำลังใจให้น้องก็ทักทายหาน้องได้เลยนะคะน้องปายเคยให้ช่องทางติดต่อของพี่ๆไหมหรือว่า วาร์ปอะไรแบบนี้มีเฟซมีอะไรไหมเผื่อพี่ๆแม่ๆอยากติดต่อเนาะ เดี๋ยวแอนสิขอให้น้องเปิดวาร์ปให้เด้อพี่น้องเพื่อแบบว่าพี่น้องอยากรู้จักน้องหลายขึ้นอยากทักทายมาเล่นนำน้องจั่งซี้น่ะค่ะ ขออนุญาตเด้อพี่แอนขออนุญาตนะครับ นี่ปายปายนะคะพี่น้อง PLAI/PLAI นะคะ นี่ ติดตามน้องได้เด้อพี่น้องทางช่องทาง Facebook นะคะ แม่นบ่ Facebook เนาะ Facebook พี่น้อง มีช่องบ่ ยังไม่ได้ทำ
พี่ชายทำให้กำลัง
โอ้พี่ชายทำให้ เดี๋ยวต่อไปถ้าอยู่นานๆก็มาเป็นลำเพลิน Official เด้อ <laughs> นั่นแหละพี่น้องแอนก็มาหาน้องเนาะแบบว่านี่ล่ะมาก็จะมาเติมกำลังใจให้แล้วก็แบบว่าบอกให้น้องสู้ๆถ้าเกิดมีหยังช่วยเหลือได้ก็ช่วยเหลือกันเนาะไม่ใช่แค่น้องปายนะคะก็หมายถึง ทุกๆคนนั่นแหละเว้าฮอดแต่ว่าในกรณีน้องปายคือเราได้ยินก่อนแล้วก็เลยมาหาน้องบอกว่าถ้าเกิดขาดเหลืออิหยังจำเป็นอีหลีแบบว่า อีหลีอีหลีน่ะก็หาพี่แอนได้เลยเด้อบ่แบบบ่ต้องเกรงใจว่าพี่แอนคะนู่นนี่นั่นหรือว่าเต้นไม่ได้อะไรยังไงก็ถามได้ตลอดนะเต็มใจเต็มใจทุกคนเลยนั่นล่ะนั่นแหละ น้องอายพี่น้องน้องบ่เว้าเว้าบ่เป็นเว้าบ่เก่งเนาะ นั่นแหละพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้น้องแหน่เด้อ นั่นล่ะค่ะก็ใครอยากติดต่อน้องปายก็ตามช่องทางที่บอกไว้เลยนะคะ Facebook ปายปายนะคะ PLAI แล้วก็ slash แล้วก็ PLAI นะคะ ขอบคุณน้องปายมากนะที่ให้ถ่ายคลิปนะเป็นกำลังใจนำเด้อ สู้ๆเด้อ อยู่ทนๆนะ <laughs> อยู่ทนๆไปแล้วขอบคุณน้องปายครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูด้วยนะคะ นี่มาต่อพี่น้อง กับลูกสาวนะคะ
สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวมื้อเช้า สั่งอิหยังมาเกาะ เอามาอ้างแม่กันนะเอาก็เอาง่ายแท้ มันเยอะมากเลยนะลูก
15 ชิ้น 1,200ค่ะ นี่พี่น้อง
ใครสั่งให้
สั่งเองค่ะแม่
ป๊าด
นี่จ้ะ15 ชิ้น 1,200แม่
เออ
มีคนรีวิวเยอะมากว่าเอ้ยกินแล้วขาวไวขาวเร็ว น้ำ100 มิลลิลิตรน้ำ100 มิลลิลิตรแม่ แล้วก็1 ช้อนโตใส่1 ช้อนโตอยู่ในละช้อนมันอยู่นี่ ดูหาช้อนแป๊บนึง
มันมีออยงอยบ่ล่ะ
มีแม่คนอื่นสั่งเยอะมากมี
เออ
นี่กินตอนท้องว่างอันนี้ก็เหมือนกันซื้อมาแล้ว ซื้อมาสองเอาซื้อมาสามอันให้
เออเพื่อ
พี่อาร์มหนึ่งอัน
เออ คือว่าเนาะพี่น้อง ความใฝ่ฝันหรือว่าเป้าหมายของแต่ละคนก็บ่คือกันเนาะแบบว่าน้องก็อยาก
ผิวขาวแม่
ผิวขาวอยากดูแลสุขภาพตัวเองก็
ใช่ดูแลตัวเอง
ถ้ามีกำลังไหวก็เฮ็ดไปเนาะความ
ใช่เราอยากปล่อยตัวเองโทรมเราโดนคนอื่นนั้นนี่ว่าอุ้ยทำไมผิวดำจังคนดูแลตัวเองนะ
ความสุขของแต่ละคนบ่คือกันลูกสาวเพิ่นซื้อเพิ่นเลยเอามาอ้างนะครับพี่น้อง
ก็ เลยไปเลยเข้าใน TikTok ว่าพิมพ์ว่าคอลลาเจนไม่ได้เด้งอันนี้ขึ้นมาแม่
มันบ่แม่นน้อยๆเด้อนี่
15กล่อง เยอะแม่
อย่าว่ากินแล้วปากปีนเด้อ
บินได้บินได้ใส่
ปีนี้เต้นหญิงคือเต้นชาย
เต้นหญิงค่ะ
เต้นหญิงแม่นอยู่บ่บ่แม่นเพิ่นสิให้เต้นชายบ่
ว่าแม่ลูกจะเต้นหญิง
อ้าวแดนหญิงเต็มเลยนะลูก พี่เขาเป็นผู้หญิงเต็มเลยนะ
ไม่ยอมแพ้แม่
ไม่ยอมแพ้เหรอ
ใช่
เอาแต่ได้ยินว่าจะได้เต้นชายดิ
ไม่ลูกอยากเต้นชาย
<laughs> เต้นชายได้จั่งใดพี่น้องเบิ่งในบุญเพิ่นซื้อแนว อย่าว่ากินแล้วปากปีนเด้อบ่เอาไปโรงพยาบาลเด้
ฝาก TikTok หน่อยแม่
เอาฝากหน่อยลูกเนี่ยเอา
TikTok อันใหม่ เดี๋ยวหาแม่ลืมชื่อ
เพิ่นสิฝาก TikTok เพิ่นพี่น้องเอามาฝากเร็วๆ
นี่แม่ชื่อ TikTok อย่ามามั่นกับปลาดุกจ้า
โอ้ยซื้อ TikTok เพิ่นอย่ามามั่นกับปลาดุกพะนะพี่น้อง เอาไปติดตามให้เพิ่นเด้อพี่น้อง ผู้ใดเป็นแฟนคลับท่องแหล่นะคะนี่ไง
คนนู้นแม่คนนู้นแม่
ไหนมาดูก่อนมาดูก่อนใครนะนี่ชื่อ
พี่ฟิว
ก็บอกไปสินี่แนะนำพี่หน่อย
รุ่นพี่แดนเซอร์ใหม่จ้า
พี่เขาชื่ออะไรนะ
พี่ฟิว
พี่ฟิ วเห็นไหมู
น น
เห็นไหม
แม่นู่นแม่ไปทำผ้าขนอย
เป็นไงบ้างพี่ๆมาใหม่
ดีใจมากเลยแม่ก็จะมีเพื่อนเยอะขึ้นค่ะตอนแรกนะตั้งแต่พี่เขาจะเป็นย้ายมาผู้หญิงมา 4-5 คนที่เหลือกระเทยหมด
อย่าบูลลี่
ไปแม่
<laughs> อ้าวแล้วพี่ๆแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
น่ารักค่ะ
แล้วหนูน่ารักไหม
น่ารักแม่วิ่งเลยจับผู้ชายอยู่
โอ้ยเอาไปก่อนพี่น้องพามาเบิ่งนี่ล่ะแอนพามาอ่านหาน้องปายนะคะแล้วก็มาเบิ่งเตียงเนาะมาเบิ่งว่ามันอัปเดตไปฮอดไสแล้วนะคะ อ้าวเป็นไดแน่น่ะเป็นไดแน่น่ะ ฮะ ถอดวันไหน ถอดมื้อใด ถอดนี่มื้อใด เอาสวยๆปังๆ <laughs> พี่น้องคลิปนี้แอนฝากไว้เพียงแค่นี้นะคะขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ดีๆเลยนะ ขอบคุณทุกคนที่กดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดทุกอย่างให้แอนนะคะขอบคุณหลายๆจ้าคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะ